หมัดรู thi, the the ้หน kind of the ้าที่หมัดรู้หน้าที่รถตไป้วบนอตาับสทแทะครับน้องไอเฮียไอเฮียนี่กระจาจัอะบดไหมครับไอเยปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ปล่อยปล่อยปล่อยดิฟังนีเฮียไปไปเอาตเขไปเอาะเิดเล่นพี่เดเล่นเฮ้ยไอเฮียแดงมีกเัาแป๊ดนึงแป๊ดหนึงมันรอมันส่งิีอ่ะมีคนหลุด บ่อรวมหลักรวมหลงไหลมันบอกรวมหลงไหลคืออะไรวะนี่นี่นี่ใช่ปหมมันมันใช่ใช่ใช่ๆๆตามเลยพี่ผมงีีให้ประกังสิบแดงอยาหลุดนะอย่าหลุดนะเฮ้ย เต้นเว้ย hey, เต้เวรเเมจัดอะช็อตเดียวเจัดอ่ะเวืจัดอ่ะเวืจัดอ่ะ

Fucking lick, man. I just fuck you lick. Drink a bottle of this shit, man. Bottle of this shit. I'm about to writing. ไปหน่อยร้อมแล้วความแล้ว้อาแล้วอย่าใจเดียวเดี่วชน ตึกดีวะตึกดีวะซ้อมไหมแอบซ้อมไหมมันตามเราไม่ทันแบบพี่เออพี่อะบ๊มก มันอยู่คนเดียวนานมันก็เงินเงินแล้ววะเติงเติงคิ้วจริงจริงเอาคันเดียวโฟกัสคันเดียวโฟกัสคันเดียวโฟกัสคันเดียว โฟเมดเขามาไล่โฟเมดเราอะมาไล่โฟเมดเราโอเคนี้คันนี้หลุดคันนี้หลุดมึงอะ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 หลุดเอ้ยขันเอาคันนี้เอาคันนี้เอาคันนี้ เลยทัแล้วลงเท้ลงลงเวลงเท้าลงแล้วลงเีอะไรลงเลยครับามีอะไรลงเลยครับลงเลยท้น้องน้องลงเลยทาน้องน้าอพี่เพี่เังพี่เดีลงไม่ได้เดยตกแดงหน่อยครับคุณเดี๋ยวลงลงเต ไอคุณกูไม่ได้ทีหนึ่งไอเชี่ยนี่ง้จ้าไม่ไหวกับกูแม้แต่นิดเดียวไอเฮียหมัดรู้หน้าที่หมัดรู้หน้าที่ไปลิบกูงหน้าก็ไปลิบกูงหน้าแดงเย็นลูครับ้องเปมาด้วยครับน้องตาประคับคุณรถประหลาดสีทองแทงนะครับน้องไอเฮียไอเฮียนี่กระเจาะจัดปล่อยมึงจะบูทไหมครับไอเฮียปล่อยปล่อยปล่อยให้ปล่อยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยดิฟังหนีเฮียไปไปเอาตัวข้อไปพี่จะเล่นพี่จะเล่น เฮ้ยไอ้เชี่ยแดงนี่กูเอาเองละกันเอาคันรถไปไปหนูไปหนูไปหนูไปเฮ้ยเชี่ยไปหนไอ้เชี่ยยืนนิ่งครับปี๊ยืนนิ่งอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยปล่อยมีเล่นปล่อยมีเล่นหลีเพื่อนเราโดนดูแดงหมดแดงข้างหลังข้างหลังเอาเพื่อนก่อนพี่เอพฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มายังไงนะแขงเป็นแต่ข้างหลังนึกยัะไองครับเนี่ย อย่ายั่งปากเล่นอ<า>ย่ายั่งปากเล่นไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องใจเย็นเย็นทุกคนเย็นเย็นปากเล่นปากเล่นหาเพื่อนรีเพื่อนให้หมดหาเพื่อนรีเพื่อนให้หมดอย่าให้เพื่อนล้ htaking, ไมไปดูข้าวด้วย ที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 ท,ทีไปเร็วขึ้นตั้งเลยปะเฮ้ยเชี่ยหมอเห็นวะพี่ไปก่อนผมมีปัญหารถปั๊ปบพี่ไปก่อนที่พี่ไปส่งก่อนพี่ต,พต้องไปไปเจ๊ขับรถผมไปผม,ผมขับรถไปเอาไปเอาไปเพื่อไปเพื่มหรอไปเพิ่ม เฮ้ยเฮ้ยกูจมกูจมไปตข้างล่างอ่ะเฮ้ยมีมันมีรถไม่ล็อกเป้ามันมีรถไม่ล็อกเป้าพี่โนีมหน่อยพี่ใครก็ได้คุมหน่อยผมผมบักรแป๊บม่เม็ดแดงมาท่ตึแดงพี่อุ้มไหมมอนอุมไหมอุมไหมอ้มไหมอุมไหมาไปก่อนลาดไปก่อนลอยสอดลอยสดพี่ได้ย่างพี่น้ี้้ ออกให้หมดแม่กดอุ้มแล้วอ่ะโอเคได้แล้วพี่เอ้ยไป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 ทุกคนขึ้นรถทุกคนขึ้นรถฟังดักแชทหมอหมอหมอยังไม่ได้เอาไปนะยังไม่ขึ้นขูดาวนะวนดูดีมีพวกมันรอบอีกเปล่าพีได้พีได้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  ไอ้เชี่ยมันเอารถเราไม่ลงอะพี่มันบอกเราตัวลุดดะออกแล้วครับออกแล้วครับชมเลยครับมีรถเปล่าพี่มีรถเปล่ารถครบไหมออกออกมาออกมาครับให้ตำรวจเขาจัดการหน้าที่ไปครับพี่ไปครับคันนั้นแดงครับคันนั้นแดงคันนั้นแดงคันนั้นแดงข้างหลังตาม ซให้มันลีให้มันลีขวาขวาขวามาอย่ายให้มันเซตตัวอย่ายให้มันเซตตัวใช่ให้มันเซตอยอดสุดต่อใช่ป่ะพี่ถูกเราต้องเซตอยอดสุดต่อสอสงหอใส่ใครถูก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 ไปเลยพี่เอาดีเอาที่สุดเอาที่สุดไอเฮี้ยนพวกเฮี้ยนี่ขับรถโง่ความเป็นห้าวเฮี้ยนผลยักษ์โง่จัดไอ้สัดบอกกูตัวหลุดหลุดเฮี้ยอะไรครับหลุดเฮี้ยอะไรมึงหลุดเฮี้ยอะไรฮะับหลุดเฮี้ยอะไรพังแล้ว<ง>พังแล้วพังแล้วเลยคุยออกไม่ได้ รถออยังไม่ฟังตันหนึ่งตันหนึ่งตันหนึ่งระวังระวังระวังไม่ได้ก็ลงมาค่ะ That she loves me. She just wants to feel and smoking. I'm a feeling nothing. Alcoholic junkie says she thinks I'm funny. Time, he's coming lucky Spending too much money. She says she wants my necklace. Put her restless. I don't regret. ล่วงล่วงล่วงเอาไปเอาไปตำรวจไม่เห็นเอาไปลากไปเลยเอาไปไเว,เ,วปเอาคนขับตึงไป<อ>ไม่เป็นไรอเอาขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยไปเราค่อยไปแลกบกันเอามาก่อนอีกตัวนึงอ่ะแลาไปไนงเปรีายไปไนงัเปีย่่ไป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  ไม่มีตัวเดียวใช่ปหมไม่เป็นไรเราเจอเจอคนเดียวเจอคนเดียวรีบเลเร็วหนเดี๋ยวไล่เราต้องออกเดี๋ยวเราไม่ได้หรือว่าพี่เียวจะแบบไอ้นี่เอาไงดีเอาไงกระส่งอันนี้เราใชที่ไหนทีจะอุ้มใช่ไหมถ้างั้นถ้างั้นต้องไปแอบส่งไม่ไม่พี่เราเราได้ส่งมาเยอะหรือเปล่า ตอนตอนเนี้ยตอนนี้ได้มันึงศพแล้วเดี๋ยวทีอ่ะทีต้องไปส่งพี่ที่แลนหลือที่ไหนก็ได้ที่ไปหลบแล้วก็ทีอ่ะไปเก็บอาวุธที่เลเบลแต่ก่อนก่อน <ๆ S 1> ไปเก็บอาวุธอ่ะเอาเอาศพไปเก็บไม่แน่พุ้ไม้ไหนก็ได้นะ,อะเออแล้วก็แล้วก็เอาอาวุธอ่ะอาวุธไปเก็บแล้วก็กลับมาเอาศพมาแล้วก็อุ้มเอ๋อลากไปเรื่อยใกล้โรงพยาบาลแต่หมอ,อไม่อยู่ Yes, I answered with I sit while I'm texting Said she lost the gathering Said she'll me a Know what i next, Know what i next, Treat her like a guest Rolling the She out of confession she wanna She to play for a She wanna stay for a minute เพ่อนว่าไงครับเ,เดี๋ยวส่งพี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่หาที่แอบ,บเองไม่เป็นไรต้นไม้ศพใบน้อย,ยเอ้าเ <ไป S 2> ช็ดศพล่วงไปเนี่ยทีไม่ไม่ทีเอาไปทิ้งมาโอเคแล้วก็ทีทีอาวุธไปเก็บอาวุธไปเก็บตู้ได้ครับได้ครับพี่